ฉันคิดว่าสายตาที่คุณเจียงใช้มองฉันมันดูแปลกๆนะ เมื่อกี้ฉันพูดตรงไปตรงมาเกินไปจนเผลอทำอะไรหลุดไปหน่อยหรือเปล่านะ ถึงแม้ว่าฉันจะรู้ดีอยู่แล้วว่าคุณเจียงมีสาวงามคนสนิทถึงสองคน แต่ยิ่งฉันได้รู้จักคุณเจียงมากขึ้นเท่าไหร่ คุณป้าคะ เดี๋ยวตรงนี้ฉันจัดการเองค่ะ มันก็ยิ่งอดใจไม่ไหวที่อยากทำอะไรต่างๆเพื่อคุณเจียงให้มากขึ้น ฉันเคยคิดด้วยซ้ำว่าถ้าหากในตอนนั้นคุณเจียงอยากจะขออะไรขึ้นมา ฉันก็อาจจะยอมหรือเปล่านะ ฉันนึกไม่ถึงเลยว่าฉันปฏิบัติกับผู้จัดการหวังเหมือนแม่บ้านของฉันแท้ๆ แต่ผู้จัดการหวังกลับคิดอะไรอย่างอื่นกับฉันอย่างนั้นหรอ แบบนี้ก็น่าสนใจดีเหมือนกันแฮะ แต่ว่าในตอนนี้มีอินอินอยู่ด้วย ตอนนี้ก็ไม่สะดวกที่จะพูดอะไรมากสักเท่าไหร่ ไม่เป็นอะไรหรอกครับผู้จัดการหวังคุณสามารถเปิดห้องให้ผมต่ออีกสองเดือนได้เลย ยังไงซะตารางงานของผมมันก็ไม่ค่อยแน่นอนสักเท่าไหร่ ไม่รู้จะมาหรือจะไปเมื่อไหร่ เออเอาเป็นว่าสรุปง่ายๆเลยก็แล้วกันนะครับ ผมไม่ค่อยชอบความวุ่นวายและยุ่งยากสักเท่าไหร่นะครับ ได้เลยค่ะคุณเจียง ฉันรับทราบแล้ว กรุณารอสักครู่นะคะ เดี๋ยวฉันจะรีบจัดการให้เดี๋ยวนี้เลยค่ะ นี่อวี่เหยียนเธอเป็นอะไรไปอย่างนั้นหรอ ทำไมทำหน้าเคร่งเครียดอย่างนั้นเชียวล่ะ หรือจะเป็นเพราะว่าแขกดูแลยากอย่างนั้นหรอ อ่ะเออ คือว่าไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะ แขกท่านนี้นะดูแลง่ายมากๆเลยล่ะ เอ๋เธอบอกว่าดูแลง่ายแล้วเธอยังจะทำหน้าแบบนั้นอีกทำไมกันล่ะ พวกเรานะอิจฉาเธอจะแย่อยู่แล้วนะ ดูอย่างฉันในตอนนี้สิ แขกเพิ่งเช็คเอาท์ออกไป ตั้งแต่วันนี้ฉันก็ไม่มีลูกค้าชั้นยอดแบบนั้นอีกแล้ว เฮ้อ ให้ตายเธอะ เดือนนี้ฉันคงลังท้ายแง่ๆเลย เออ ไม่เป็นไร สู้ๆนะ ฉันจะเป็นกำลังใจให้ พยายามหาลูกค้าให้ได้เยอะๆล่ะ เฮ้อ ฉันก็อยากจะมีลูกค้าเยอะๆเหมือนกันนั่นแหละ แต่ฉันจะไปหาลูกค้าชั้นยอดแบบนั้นได้จากที่ไหนกันล่ะ คิดว่ามันจะง่ายเหมือนเธอหรือยังไง ที่ได้ออเดอร์ลูกค้ารายใหญ่แบบที่จองยาวทีเดียวหนึ่งอาทิตย์อะไรแบบนั้นนะ ในแผนกของเรานะ ทุกคนต่างอิจฉาเธอทั้งนั้น นี่นี่มันยังไม่ทันหมดช่วงต้นเดือนเลยนะ ไม่แน่ว่าพรุ่งนี้เธออาจจะได้ออเดอร์ใหญ่ก็ได้ อย่าเพิ่งท้อใจไปสิ ฉันขอรับคำอวยพรดีๆของเธอไว้ก็แล้วกันนะ ว่าแต่แขกของเธอค่าห้องก็ครบกำหนดวันนี้แล้วนี่ เธอยุ่งมาตั้งหนึ่งอาทิตย์แล้ว ในที่สุดเธอก็ได้พักผ่อนสักที เรากลับหอพักไปพร้อมกันเธอไปนอนหลับสบายๆยาวๆสักตื่น เออไม่เป็นไร เธอกลับไปพักผ่อนก่อนเลยก็ได้นะ ฉันต้องไปหาผู้จัดการทั่วไปก่อนนะ เพราะว่าแขกของฉันเขาบอกว่าจะต่อค่าเช่าห้องอีกสองเดือนแน่ ฉันว่าจะไปลองถามผู้จัดการทั่วไปดูว่าจะขอส่วนลดให้เขาเพิ่มได้อีกสักหน่อยหรือเปล่า หา เมื่อกี้เธอว่ายังไงนะ แขกของเธอจะต่ออีกสองเดือนเลยอย่างนั้นหรอ อ่าบ้าเอ๋ยให้ตายเธอแบบนี้ค่านายหน้าของเธอรอบนี้ก็จะได้ตั้ง สองแสนสี่หมื่น เลยนะสิ อีกอย่างเขารวยจนไม่รู้จะเอาเงินไปไว้ที่ไหนแล้ว เธอจะไปยื่นขอส่วนลดให้เขาทำไมอีกกันล่ะ แต่เขาบอกกับฉันว่าเขาจะไปไปมามาไม่ได้อยู่ที่นี่ทุกวัน เขาไม่อยู่ที่นี่ตลอดไป ฉันก็เลยรู้สึกว่าถ้าหากไม่ให้ส่วนลดเขาบ้างมันก็จะรู้สึกแปลกๆในใจนะ นี่พี่สาวคนเดียวของฉันนี่เธอเหนื่อยมาทั้งอาทิตย์จนเบลอไปแล้วหรือเปล่านะ หรือว่าจะเปลี่ยนให้ฉันไปดูแลแขกของเธอคนนั้นแทนดีล่ะ จะว่าไปแล้วฉันก็ยังไม่เคยเห็นหน้าแขกของเธอในห้องนั้นเลย เขาหล่อไหมหุ่นดีหรือเปล่า อะอะไรกันเธอหน้าแดงด้วยให้ตายสิอวี่เหยียนดูเหมือนว่าเขาจะเป็นสมบัติล้ำค่าทั้งหล่อทั้งรวยเลยอย่างนั้นสินะ นี่เอาแบบนี้เป็นไงให้ฉันมีส่วนร่วมด้วยให้ฉันไปบริการเขาเองแล้วค่านายหน้าทั้งหมดเธอก็เอาไปเลยว่าไงล่ะ นี่พอเลยพอเลยเธอนะอย่ามาทำเป็นเล่นไปหน่อยเลยเขาทุ่มเงินทีเดียวเป็นล้านล้านหาผู้หญิงมาคอยปฏิบัติเขาได้เป็นกองกองพวกเราอย่าไปคิดอะไรแบบนั้นเลยจะดีกว่า นี่คนเรามันก็ต้องมีความฝันกันบ้างสิไม่แน่หรอกนะใช่ไหมล่ะ นั่นสินะถ้าเผื่อว่าแล้วล่ะก็แต่ว่าในสายตาของคนเจียงจะมองพวกเราเป็นคนแบบไหนนะ เออนี่เฉิงเฉิงเราไว้คุยกันทีหลังนะ ฉันขอตัวไปพบผู้จัดการทั่วไปก่อนละ หาเมื่อกี้เธอบอกว่าอะไรนะเขาต้องการต่อห้องอีกสองเดือนอย่างนั้นเหรอเธอไปรูดบัตรให้เขาก่อนเลยเดี๋ยวฉันจะไปเชิญท่านประธานบริหารมา ลูกค้าระดับนี้ต้องให้ผู้จัดการใหญ่หวังหวังจ้งไปขอบคุณด้วยตัวเขาเองแล้วล่ะ และภาพก็ได้ตัดไปสิบนาทีต่อมาเอ๋มันเกิดอะไรขึ้นกันค่าห้องวันละ แปดหมื่น ค่าห้องสองเดือนก็ต้องสี่ล้านแปดสิ ทำไมบัตรธนาคารของฉันถึงหักไปแค่สามล้านแปดเอง ขอแสดงความยินดีกับ host คุณได้ใช้บัตรคืนเงินยอดการคืนเงินคือหนึ่งร้อยเท่าคุณได้รับยอดเงินสามร้อยแปดสิบล้าน สวัสดีครับไม่ทราบว่าคุณเจียงอยู่หรือเปล่าครับ คุณเจียงคะนี่คือประธานกรรมการบริหารของหยานหยุนอันมั่นค่ะ คุณเจียงสวัสดีครับผมคือผู้จัดการใหญ่หวังหวังจ้งครับ คุณเจียงครับผมได้ยินผู้จัดการหวังบอกว่าคุณต้องการต่อสัญญาทิงเกอร์วิลล่าออกไปอีกสองเดือนอย่างนั้นเหรอครับ อ่าใช่แล้วล่ะ ผมต้องขอขอบคุณท่านที่ให้การยอมรับพวกเรานะครับนี่คือนามบัตรของผมหากมีเรื่องอะไรสามารถติดต่อผมได้โดยตรงเลยครับ แล้วนี่ก็ยังมีส่วนลดสำหรับการเข้าพักที่ผู้จัดการหวังช่วยยื่นขอให้คุณด้วยนะครับ ต่อไปนี้หากคุณมาที่นี่คุณก็จะได้รับสิทธิประโยชน์สำหรับลูกค้าซุปเปอร์ วี ไอ พี ทั้งหมดรวมถึงส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในทุกบริการครับ อ่าที่แท้ส่วนลดก็มาจากผู้จัดการหวังนี่เอง ผู้จัดการหวังหวังดีกับผมแต่นั่นไม่ดีกับผมเลย คุณรู้ไหมว่าความหวังดีของคุณนะมันทำให้ผมสูญเสียเงินไปตั้งหนึ่งร้อยล้านเลยนะ นี่เธอยอมให้ตัวเองได้ค่านายหน้าน้อยลงเพื่อที่จะช่วยฉันให้ได้ส่วนลดอย่างนั้นหรอ ผู้จัดการหวังนี่มีคุณสมบัติของผู้หญิงที่ดีจริงๆ นี่ลดให้ทีเดียวตั้งหนึ่งล้านเลยอย่างนั้นหรอครับ ผู้จัดการหวังจ้งเป็นคนตรงไปตรงมาจริงๆ ถ้าหากไม่รังเกียจแล้วก็เรามาเป็นเพื่อนกันเถอะครับ ฮ่าฮ่าฮ่ายินดีมากๆเลยล่ะครับ ต่อไปนี้พวกเราก็เป็นเพื่อนกันแล้วนะครับ นี่ผู้จัดการหวังต่อไปนี้คุณต้องดูแลเพื่อนของผมคุณเจียงให้ดีเป็นพิเศษเข้าใจไหม ไม่ว่าเขาจะต้องการอะไรก็ตาม เธอต้องจัดการให้อย่างดีที่สุด รับทราบแล้วค่ะท่านประธาน อ่าน้องเจียงงั้นฉันไม่รบกวนคุณแล้วละหวังว่าระหว่างที่คุณเข้าพักที่นี่จะมีความสุขทุกอย่างนะครับ อ่าขอบคุณมากครับ ผู้จัดการใหญ่หวังจง อ่าเจียงเฉิงฉันไม่อยากกลับแล้วอ่ะ นี่เสี่ยวอินอินแต่ว่าผมนะยังมีธุระต้องไปทำอีกนะ ถ้าหากว่าเธอชอบที่นี่ก็อยู่คนเดียวไปเลยสิ เหือไม่ฉันอยู่ที่นี่คนเดียวอย่างนั้นหรอ งั้นไม่เอาดีกว่า เดิมทีวันนี้ฉันก็มีนัดเพื่อนสาวไปเที่ยวด้วยกันอยู่แล้ว ถ้าคุณอยู่นะ ฉันก็พอจะปฏิเสธไปได้ แต่ถ้าคุณไม่อยู่มันก็ไม่สนุกนะสิ อืม เดี๋ยวฉันจัดการธุระเสร็จแล้วฉันจะติดต่อเธอไปนะ อืม ก็ได้ค่ะ หนึ่งชั่วโมงต่อมา อะ เจียงเฉิงมาแล้วอย่างนั้นหรอ ขอบคุณที่นายมานะเจียงเฉิง นี่แย่วี่เซียวเซียวหนังแพทย์สยานางสารเลวเอ้ย นี่ฉันขอบอกเธอไว้ก่อนเลยนะยายอวีเซียวเซียว เธอต้องแต่งงานกับฉันดีๆสักเธอ ไม่อย่างนั้นแล้วก็วันนี้ฉันจะกระโดดลงแม่น้ำห่วงฝูต่อหน้าเธอเลย นี่เซียวเซียวไหนเธอเคยบอกกับฉันว่าจัดการเรียบร้อยแล้วไม่ใช่หรอกหรอ หาให้ตายเธอก็เขายังตามตื้อฉันอยู่ตลอดเลยนะ วันเว้นวันก็ไปอาละวาดที่บริษัทของฉัน ฉันไม่อยากให้คุณต้องมาอารมณ์เสียเพราะคนพาลแบบนี้ก็เลยไม่ได้บอกคุณไปนะ ฮือพวกนางตัวดีถ้าหากฉันเป็นคนพาลแล้วก็แล้วพวกเธอจะเป็นอะไรกันล่ะ ชายหญิงเลวทรามทั้งคู่เลยกล้าดียังไงมาแอบมั่วสุมกันลับหลังฉัน นี่เจียงเฉิงคะอย่าไปสนใจคนแบบนี้เลยเขาพูดจาเหลวไหลทั้งเพพวกเราไปกันเถอะค่ะ หืออยากไปอย่างนั้นหรอไม่มีทางหรอกวันนี้ฉันจะแฉเรื่องของพวกแกให้หมดเปลือกเลย ถ้าหากพวกแกกล้าไปแล้วก็ฉันจะกระโดดลงแม่น้ำเดี๋ยวนี้ละ เอาวิเซียวเซียวเธอเองก็รู้ดีไม่ใช่หรอว่าฉันว่ายน้ำไม่เป็นนะถ้าหากว่าฉันตายไปแล้วก็พวกแกสองคนก็หนีความรับผิดชอบไม่พ้นหรอก เฮ้ยนี่แกไอเวรบัดซบแกปล่อยเธอเดี๋ยวนี้นะ